วันนี้ที่อาคารพัชรกิติยาภาโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร นายเทิดศักดิ์บุญยขจร รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นผู้แทนมูลนิธิชัยพัฒนา เชิญเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปมอบแก่โรงพยาบาลวชิรพยาบาล เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สิบ เครื่องหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน สองพัน ชิ้น และหน้ากากอนามัยจำนวน ห้าร้อย ชิ้น โดยเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานดังกล่าว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนา สู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ในการจัดซื้อ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ ให้โรงพยาบาลมีศักยภาพเพิ่มขึ้นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์นี้ยังเป็นประโยชน์ในอนาคต โดยสามารถนำไปใช้ช่วยเหลือคนไข้อื่นๆได้ หลังจากสถานการณ์คลี่คลายลง สำหรับเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว หรือมีภาวะพร่องออกซิเจน และเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ประชาชนที่สนใจสามารถร่วมสมทบทุนกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด โดยเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้